เพสเป็แปดนะครับซูปเปอร์ตองเกอร์สามมิลโอเมิก้าส้มดำครับหาพื้นที่โล่งกว้างครับสินค้าถึงแล้วอย่าลืมสแกน QR code ชมคลิปสอนก่อนเล่นนะครับเ3สามเป็ดแปดนะครับซูปเปอร์ตองเกอร์สามมิลโอเมิก้าส้มดำครับหาพื้นที่โล่งกว้างครับ เดี๋ยวพอเดี๋ยวมีรอยนะครับหมดห่วงเรื่องคุณภาพผ่านครับสินค้าถึงแล้วอย่าลืมสแกน qr code ชมคลิปสอนก็เล่นครับเดี๋ยวเรามาเริ่มพิธีการจับกันเลยนะครับขั้นแรกนะครับกำหมัดครับให้เหมือนเราจะชคมวยนะครับกำหมัดนะครับต่อมานะครับนิ้วโป้งมาไว้บนนิ้วชี้นะครับในลักษณะนี้นะครับนะครับทีนี้เราจะจับบูมแรงนะครับจับอย่างไรให้สังเกตที่เล็บนะครับจับแค่โคนเล็บนะครับจะดีที่สุดเลยนะครับ แบบนี้นะครับโคลเล็บโคลเล็บเราอยู่แค่นี้นะครับจับเท่าโคลเล็บนะครับจะได้ในลักษณะนี้นะครับเสร็จแล้วดันบูมแมลงมาให้ติดฝังมือเลยครับหักข้อมือขึ้นนะครับตั้งศอกให้ศอกให้ตั้งฉากขนานกับพื้นนะครับท่าคล้ายๆกับปลาลูกดอกนะครับ ตอนคว้างนะครับจับลุ่มๆนะครับไม่ต้องบีบแน่นนะครับหรือแกว่งก่อนเอาความรู้สึกลุ่มๆไว้ด้านใี้ติดหลังมือนะครับข้อศอกหันไปด้านหน้านะครับคล้ายๆปลาลูกดอกนะครับตั้งฉากแบบนี้ข้อมือหักมาแบบนี้นะครับการคว้างสบัดข้อมือออกตัวในแนวตั้งระดับสายตานะครับแล้วก็สบัดให้ขมุลรอบตัวเองเยอะๆการหมุนรอบตัวเองเร็วๆแล้วบุมแมลงจะเลี้ยวกลับนะครับอย่าคว้างออกตัวแนวนอนแบบนี้นะครับห้ามเลยนะครับโอเคครับ Let me talk to him. come on. Shirley got to lift the jeans. With the fur. The whole club was looking at her. She hit the fur. She hit the fur. Next thing you know, Shirley got low, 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 low. low, low.